ค่ะวันนี้มาดูดวงกับอาจารย์โต้ยนะคะที่วัดศรีบุญเรืองรามคำแหง107ค่ะมาดูก็มีคนมาดูเยอะค่ะแล้วก็ดูก็รู้สึกว่าแม่นค่ะแบบตรงกับที่คิดไว้ด้วยค่ะก็อยากให้ทุกคนลองมาดูค่ะคือแม่นจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการเช็คดวงรายสัปดาห์ดวงคุณทั้ง7วันนะครับดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างโดยผมนะครับอาจารย์โต้ยหมอดูนักบุญรับหน้าที่พยากรณ์นะผมมารับหน้าที่ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้นะครับ ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรบ้างที่ผ่านมานะครับผมตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับผมวันนี้ก็ใช้ ที่ผมทำงานอยู่นี่นะครับผมที่วัดศรีบุญเรืองรามคำแหง107แขวงหัวหมากเขตบางกะปิตรงนี้เป็นที่เช็คดวงนะครับเอาเป็นแบบสดๆกันเลยทีเดียววันนี้ขอขอบคุณน้องแป้งสุดสวยนะครับตากล้องในบริตากล้องให้ในวันนี้นะครับ สงกรานต์ที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นมีข่าวอะไรมากมายนะครับผมนะ <coughs> ทั้งข่าวด้านดีและด้านไม่ดีนะครับผมนะโอเคนะครับส่วนมากจะเป็นข่าวที่ ทุกท่านคงจะเห็นในโซเชียลกันแล้วคงไม่ต้องพูดอะไรมากผมเป็นหมอดูนักบุญก็ต้องพูดถึงเรื่องงานบุญอย่างเดียวนะครับ โอเค <coughs> นะในช่วงนี้นะครับวันที่13พฤศจิกายนไม่ใช่ครับผมพฤษภาคมนะครับผมจะมอบนะครับทุนการศึกษาแด่นักเรียนที่เรียนดียากจนนะผมเรียนดีแต่ยากจนขอขอบคุณนะครับผมนะคุณมัทนาและก็คุณรัชดาศรีสวยด้วยนะครับผมนะเป็นเจ้าภาพทุนการศึกษานะครับผมคนละ10คนละ9ทุนนะผมแล้วก็10ทุนด้วยนะครับผมนะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับ เอาละครับดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผมที่ผ่านมาขอบคุณครับผมที่คนเข้ามากด Subscribe กดเข้ามาเช็คนะผมยอดวิวให้นะครับเพิ่มยอดวิวนะผม ก็มีสัปดาห์ที่ผ่านมารู้สึกว่าจะประมาณสัก 5,000 อาจารย์โต้ยก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มใจดีใจ เราเป็นหมอดูที่ไม่ดังแต่ก็มีคนดูเราเป็นประมาณสัก 5,000 คนก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็หวังใจอย่างยิ่งว่าดูดวงชะตาของท่าน อาจจะต้องถูกใจกับท่านไม่มากก็น้อยครับเอาละเราไปดูดวงชะตาคุณทั้ง7วันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ที่ถ่ายทำผมถ่ายทำ วันศุกร์ที่21แล้วนะครับผมนะ ดวงชะตานี้ก็จะอัปเดตนะผมนะ ตั้งแต่วันที่22 23 4 25 6 7 28ถึงวันที่28เลยนะครับผมนะ วันที่22ถึง28นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรดวงคุณทั้ง7วันนะครับผมนะเราไปเช็คดวงกันเลยครับเราไปเริ่มที่วันอาทิตย์กันก่อนเลยนะครับผมวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนะ ตัดกันสดๆกันเลยนะครับวันนี้ตากล้องสดสวยขอขอบคุณน้องแป้งนะครับ <coughs> การดูดวงเนี่ยดูไพ่ยิปซีเนี่ยจะต้องใช้มือซ้ายไล่อย่างเงี้ยนะครับนะ 2 โอเคนะครับ ปั๊บ เอาละ เราไปดูกันว่าดวงคุณทั้ง7วันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมนะดวงคุณทั้ง7วันจะเป็นอย่างไร เริ่มวันที่ก่อนนะครับผม1คุณหยิบได้ไพ่7เหรียญนะครับ2นะผมหยิบได้ไพ่3ถ้วยนะครับ3นะหยิบได้ไพ่เดอะมูน4คุณหยิบได้ไพ่1ดาว การงานครับผมช่วงนี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานทำงานด้านต่างประเทศประสบผลสำเร็จดีมากนะครับผมในช่วงนี้นะครับ ถ้าทำงานประจำอยู่อยากจะย้ายงาน หรือไม่เช่นนั้นก็อยากจะเปลี่ยนตำแหน่งงานนะครับผมนะ การเงินครับได้ไพ่7เหรียญต้องทายได้เลยว่าการเงินของคุณณเวลานี้นะครับผมนะช่วงนี้การเงินของคุณเริ่มประสบผลสำเร็จมากนะครับผมนะมีโชคมีลาภในเรื่องเงินนะครับผมนะ ความรักครับดวงของคุณครับผมช่วงนี้กำลังจะพบคู่ใหม่จะได้พบคู่ได้คู่ที่ถูกใจนะครับผมนะในช่วงนี้นะครับ ดวงชะตาของคุณโดยภาพรวมแล้วมีไพ่1ดาบ1ดาบทายได้เลยว่าชีวิตของคุณนั้นนะผมช่วงนี้ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากนะครับผมพูดสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องงาน เพราะดวงชะตาของคุณในช่วงนี้จะถูกครับผมนะเพื่อนของคุณครับผมมาคิดหักหลังคนรอบข้างจะคิดไม่ดีกับเรานะครับให้ระมัดระวังครับผมการคบมิตรเป็นอย่างมากครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี้นะครับ นั่นคือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับนะฮะต่อไปนะครับเราไปดูผู้ที่เกิดวันจันทร์กันเลยนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ บางทีงานของเราก็ต้องใช้แบบ เขาเรียกว่า เอาแบบสดๆกันเลยนะครับ <coughs> จุ๊บ วันจันทร์นะครับ ใช้มือซ้ายลากนะครับปึ๊บนะฮะ สะดุดตรงไหนก็ดึงมาตรงนี้เลยปึ๊บนะฮะโอเค1 2 3โอเคนะครับ มีคนถามผมว่าทำไมอาจารย์ตุ้ยไม่จัดไลฟ์สดทาง Facebook บ้าง ก็ เรามีหน้าที่ทำใน YouTube ก็พอแล้วนะครับนะฮะไม่อยากจะเอา Facebook เข้ามาเกี่ยวข้องเท่าไหร่นักนะครับ โอเคผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับคุณหยิบไพ่ในใบแรกก็คือ Page of Pentacles นะครับผมนะ2คือไพ่ครับผมนะ Ace of Wands 3คือไพ่ Knight of Swords นะผมนะ4คือไพ่ Four of Pentacles การงานครับผมช่วงนี้การงานของคุณในช่วงวันจันทร์จะมีการขยายตัวในเรื่องงานเกิดขึ้นคุณทำงานด้านสื่อสารมวลชนอยู่จะประสบผลสำเร็จมากนะครับผมได้ไพ่ใบนี้นะครับ ทำงานด้านสื่อสารมวลชนจะประสบผลสำเร็จดีนะครับผมนะงานติดต่อนะครับผมนะการเงินครับ คุณเป็นคนรู้จักใช้รู้จักจ่ายเงินครับผมในช่วงนี้นะผมนะช่วงนี้หลังสงกรานต์มาได้รู้สึกว่าอยากจะประหยัดเงินนะครับผมนะอยากจะประหยัดเงินกอดเงินไว้เลยนะครับผมนะ ก็ต้องบอกให้ฟังว่าช่วงนี้นะครับผมนะการเงินของคุณไม่การงานการเงินถือว่าดีมาก ความรักครับ ช่วงนี้ครับผมดวงชะตาของคุณกำลังมีความทุกข์ใจกับความรัก มีแฟนอยู่ช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันจันทร์อยู่ครับผมจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีแฟนอยู่ก็คือดวงชะตาของคุณถ้าเป็นโสดถ้ามีครอบครัวอยู่อาจจะมีปัญหาร้าวฉานได้ในเรื่องของครอบครัว นะครับให้ใช้ความอดทนและก็ขันติเป็นอย่างมากนะครับผมนะช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นี้นะครับ สุขภาพระวังจะมีปัญหาเรื่องของสายตานะครับผมผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ นั่นคือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับ โอเคต่อไปเราไปดูที่ผู้ที่เกิดวันอังคารกันบ้างนะครับ เราไปดูผู้ที่เกิดวันอังคาร จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราถ่ายกันสดๆนะครับตรงนี้เสียงมันอาจจะเสียงซุกซักซุกซักบ้างก็ได้บรรยากาศดีอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะ วันอังคารนะครับ คุณหยิบได้ไพ่ The World ขึ้นมาเป็นใบแรกนะครับได้ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเป็นใบที่สองนะครับ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาเป็นใบที่สาม และได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาอยู่ตำแหน่งที่สี่ บอกได้เลยว่าครับผมนะการงานครับผมช่วงนี้คุณกำลังคิดจะเริ่มงานใหม่อยู่ใช่ไหม ถ้าคุณกำลังจะเริ่มงานใหม่แน่นอนครับผมนะดวงตาของคุณจะมีการเริ่มงานได้ทำงานบริษัทต่างชาตินะครับผมนะ ได้ทำงานกับบริษัทต่างประเทศนะผมนะช่วงนี้ การเงินครับผมนะฮะช่วงนี้ก็เป็นไพ่ใบนี้นะผมนะเอาเป็นว่าเรื่องงานของคุณเนี่ยจะมีการเริ่มงานใหม่เกิดขึ้นนะครับผมใบนี้นะครับผมนะ นี่คือใบนี้ การเงินครับ การเงินก็ทายได้เลยว่าชีวิตของคุณครับผมการเงินคุณกำลังจะมีราบรอยเข้ามาสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารจะมีการถูกลอตเตอรี่ก็คือใบนี้นะครับผมช่วงนี้นะครับผมนะการเงินนะครับผมนะ ความรักครับช่วงนี้เป็นเรื่องของการก่อตัวเป็นการเริ่มต้นของความรัก ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับผมช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรัก จะเป็นการเริ่มต้นกันหรืออาจจะมีการครับผมถ้าผู้ชายคนนั้นเขารักคุณ ก็แปลความว่าเขาจะให้คุณอยู่ เราจะมีการอยู่กันเฉยๆไม่ถึงขั้นกับแต่งงานกันนะครับผมนะ ดวงของคุณก็คือผู้ที่เกิดวันอังคารครับผมสรุปเลยว่าดวงตาคุณต้องมาดมั่นกับชีวิตเป็นคนเด็ดเดี่ยวนะครับผมนะไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะครับผมนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับผมผู้ที่เกิดวันอังคารครับผมนะช่วงนี้ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารคุณกำลังจะมีโชคลาภเข้ามานะครับ โอเค วันอังคารเราดูไปแล้วทีนี้เราไปดูผู้ที่เกิดวัน พุธกันบ้างนะครับผมนะ เสียบ เราสับไพ่กันแบบอย่างนี้เต็มๆกันเลยนะครับ โอเคนะครับ 3 4โอเคนะครับ ถ้าท่านอยากมาเช็คดวงกับผมก็มาได้นะครับในวัดศรีบุญเรืองรามคำแหง107นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมนะโอเค เราไปดูผู้ที่เกิดวันพุธกันเลย ได้ไพ่ตึกพังนะครับผมนะ ได้ไพ่ ราชาแห่งถ้วยนะครับ ได้ไพ่เดอะสตาร์นะครับผมนะ ได้ไพ่ หกไม้เท้า นะครับ การงานครับผมนะผู้ที่เกิดวันพุธคุณหยิบได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกคุณฟังว่าช่วงนี้การงานของคุณโอเคอยู่แล้วจะมีความมั่นคงกับงานของคุณถึงแม้คุณคิดอยากจะเปลี่ยนงานแต่ไม่อาจารย์จะบอกคุณฟังว่าไม่ควรเปลี่ยนงานทั้งสิ้นงานของคุณที่ทำอยู่ถือว่ามั่นคงดีอยู่แล้วนะครับผมนะทำงานข้าราชการจะดีมากนะครับผมถึงแม้จะไปช้าๆหน่อยนะครับผมช่วงนี้ก็ไปได้ดีหากทำงานประจำช่วงนี้นะผมตำแหน่งไม่ค่อยโตหรอกครับผมยังอืดๆเอื่อยอยู่จะงุนหงิดจะเบื่อในๆกับการงานนะครับนะ ถ้าทำงานส่วนตัวถือว่ามั่นคงดีมากมีความสมบูรณ์ดีมากครับในเรื่องของงานนะผมนะ การเงินครับผมนะ ผู้ที่เกิดวันพุธนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนะคุณหยิบได้ไพ่ The Star The Star ขึ้นมาก็ทายว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามานะครับผมจะมีลาภลอยเข้ามาแบบฟลุกๆเข้ามานะครับผมนะ The Star เป็นดาวดวงดาราแห่งความหวังนะครับผมนะการเงินถ้าคุณทำงานด้านครับผมการบันเทิงนะผมนะ จะมีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับผมลูกศิลปินดารานักร้องนะครับผมช่วงนี้นะครับ ความรักครับผมนะแน่นอนครับคุณหยิบได้ไพ่ใบนี้คือการเลิกลาการพังนะครับผมช่วงนี้ ให้ระวังจะมีเรื่องทะเลาะกับแฟนอย่างหนักถึงขั้นอยากจะตัดสินใจอยากจะแยกกันหรืออยากจะเลิกกัน นะครับผมนะ แต่บทสรุปของมันก็แปลว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนตรงไปตรงมาถ้าคุณเป็นผู้หญิงครับผมช่วงนี้ก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับผมนะฮะอดทนนิดนึงเขาจะห่างๆคุณเพราะมีไพ่ใบนี้เข้ามาคู่ด้วยนะครับผมนะช่วงนี้ถ้ามีแฟนเขาจะห่างๆกับคุณ ให้คุณครับผมนะใช้ความอดทนไปในช่วงสัปดาห์นี้ไปก่อนนะครับผมว่าเรื่องของความรักอย่าเพิ่งตัดสินใจเลิกลากันนะครับนี่สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธครับ ต่อไปเราไปดูผู้ที่เกิดวันพฤหัสกันเลยนะครับ มือซ้ายตัก <coughs> ตักเองลืมโทษทีนะครับแม้จะยื่นให้น้องแป้งตักให้ซะแล้วนะครับนะฮะ เอาละ วันพฤหัสดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คุณนะ คุณได้ไพ่10ถ้วยขึ้นมานะครับ ได้ไพ่ตึกพัง นะได้ไพ่1ถ้วย นะครับได้ไพ่6ถ้วย การงานครับ ได้ไพ่ตึกพังช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานนะครับไปช่วงนี้นะครับ จะมีการอยากจะโยกย้ายงาน อยากจะเปลี่ยนงานนะผมนะอยากจะย้ายบ้านด้วยนะครับผมช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันหัสนะครับผมในช่วงนี้นะครับ ความรักครับผมนะคุณหยิบไปไพ่ Ten of Cups เป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของความรัก ได้ไพ่ครับผม1ถ้วยขึ้นมาด้วยก็แปลว่าความรักมีความสุขดีอยู่แล้ว คุณช่วงนี้ครับผมความรักคุณที่จะกำลังที่จะเริ่มนะผมนะประสานนะผมจากที่มีปัญหากับครอบครัวจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น จะมีการอยากจะซื้อบ้านหน่อยก็ได้ช่วงนี้นะครับผมนะ ดวงชะตาของคุณครับผมนะ ในช่วงนี้คุณหยิบไพ่6ถ้วยขึ้นมาด้วยจะได้เจอเพื่อนเก่าๆหรือมิตรเก่าๆนะครับผมช่วงนี้นะครับ เอาเป็นว่ากับผมผู้ที่เกิดวันพฤหัสในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของการงานกับการเงินและก็สุขภาพนะครับผมนะการเงินมันถือว่าดีไหมมันต้องมีการครับผมช่วงนี้การงานการเงินคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่แล้วเรื่องงานไม่อยากย้ายบ้านก็อยากย้ายงานครับผมสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนี้นะครับ โอเคนะครับระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับเรื่องของความรักถือว่าดีมากนะครับเรื่องของโชคลาภยังไม่มีนะครับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนี้นะครับ โอเคเราไปดูว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์กันเลยทีเดียวนะครับ ต้องใช้มือลากนิ้วไปปั๊บนะครับผมนะไพ่ยิปซีจะได้ไพ่ที่ตรงนะครับผมนะครับทำไมถึงไม่ทายที่บ้านบางทีโต๊ะที่ทำงานที่บ้านอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นักนะการนะโอเค ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับคุณยินไพ่นะผมนะ Two of Swords ไพ่ Two of Swords นะใบที่2ครับผมหยิบไปไพ่ Temperance นะครับผมเทพเจ้าการเปลี่ยนแปลง 3 Queen of Swords นะผมนะ4คุณหยิบไพ่ Knight of Wands นะครับการงานครับผมช่วงนี้คุณจะอยากจะเปลี่ยนงานครับผมผู้ที่เกิดวันศุกร์ชัดเจนเลยคือไพ่ใบไหนครับคือไพ่ Knight of Wands แล้วก็ไพ่ Temperance จะมีเกณฑ์อยากจะเปลี่ยนงานนะผมผู้ที่เกิดวันศุกร์นี้นะครับผมแต่ตัวเองก็ยังลังเลใจ ทำไมถึงว่าลังเลใจล่ะคะนะครับผมก็ดูจากไพ่ใบนี้เลยนะครับผมนะ นี่ครับผมสองใบนี้คือความลังเลใจกูจะเอายังไงดีวะจะออกดีไม่ออกดีเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้ดีเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็คือกำลังลังเลใจอยู่นะครับผมนะ เรื่องของความรักนะครับผมนะช่วงนี้ไม่มั่นใจกับความรักนะครับผมผู้ที่เกิดวันศุกร์นี่แปลกอย่างหนึ่งนะครับผมนะถ้าเป็นเรื่องของความรักช่วงนี้ ถ้าคุณทำงานครับผมนะ เอาเป็นเรื่องของการงานก่อนถ้าทำงานด้านสื่อสารมวลชนอยู่นะครับผมช่วงนี้ จะมีงานเข้ามาครับผมนะด้านบันเทิงด้านสื่อสารมวลชนนะครับผมจะมีงานอีเวนต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับผมช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ยังไม่ใช่ดีดวงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักยังลังเลยังเลใจส่วนมากจะโฟกัสไปที่เรื่องงานซะมากกว่า นะครับส่วนไปว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องงาน เรื่องของสุขภาพระวังจะมีความเครียดและจะมีปัญหาเรื่องสายตานะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ความรักสัปดาห์นี้พักไว้ก่อนนะครับผมนะ โอเค ทีนี้เราไปดูผู้ที่เกิดวันเสาร์กันเลย วันเสาร์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สองใบ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ คุณหยิบได้ไพ่ The Fool นะผมนะครับ ได้ไพ่ The Star ได้ไพ่9ดาบ ได้ไพ่8ไม้เท้านะครับการงานครับผมนะช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับคุณหยิบได้ไพ่ใบนี้เลย ก็ต้องบอกคุณฟังเลยว่าช่วงนี้คุณจะมีงานใหม่ๆเข้ามา งานด้านสื่อสารมวลชนถือว่าดีมากนะครับดูจากไพ่ใบนี้นะครับ งานด้านสื่อสารมวลชนคุณจะประสบผลสำเร็จคือไพ่ The Fool ได้ไพ่ The Star ด้วยนะครับผมนะ การงานถือว่าประสบผลสำเร็จมากในช่วงนี้นะครับผมนะงานด้านสื่อสารมวลชนงานด้าน The Fool ก็คือเหมือนอาจารย์โต๊ะเหมือนกับผมเนี่ยนะครับผมทำงานด้าน YouTube ก็จะมียอดวิวขึ้นนะประมากขึ้น ก็จริงครับผมนะแต่ก็ในฐานะที่เกิดตัวเองเกิดวันเสาร์ก็เกิดวันเสาร์เหมือนกันนะครับผมนะตัวเองก็ช่วงนี้งานก็เข้ามาเยอะนะครับ การเงินครับนะครับช่วงนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องการเงินคุณจะได้โชคใหม่ๆเข้ามาจะไม่ได้เงินที่มั่นคงนะฮะอาจจะซื้อทองซื้ออะไรประมาณนี้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับในช่วงนี้ นะครับความรักครับผมช่วงนี้คุณยังเครียดนะครับผมนะคุณยังเครียดบางทีบางครั้งความรักบางทีเราคุยกับแฟนทะเลาะกันนะครับเราคุยไปเรื่องนึงนะผมเขาคุยอีกเรื่องนึงเราจะคุยกันไม่ค่อยเข้าทางกันนะครับไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นักนะสำหรับความรักนะครับ สุขภาพนะครับจะปวดหัวนะครับผมจะปวดหัวเพราะผู้หญิงนี่แหละครับผมนะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับผมนะช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักระวังจะเป็นม่ายแบบไม่รู้ตัวแบบกระทันหันแบบเฉียบพลันนะครับผมนะผู้ที่เกิดวันเสาร์นี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามผู้ที่เกิดวันเสาร์ยังดวงชะตายังดีในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรัก การงานการเงินนะผมนะ การงานการเงินยังดวงดีมากโชคลาภยังดีมากแต่ความรักกับสุขภาพมีปัญหานะครับผู้เกิดวันเสาร์นะครับ นี่คือดวงชะตาของคุณทั้งเกิดทั้ง7วันนี้นะครับผมนะ ก่อนจบรายการนะครับผมขอประชาสัมพันธ์สำหรับผมอาจารย์โต้ยเมืองอำนาจหมอดูนักบุญแห่งนี้นะครับ อยากจะเช็คดวงกับผมนะครับเรียนเชิญได้ที่วัดศรีบุญเรืองรามคำแหง107แขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครนะครับ โทรศัพท์สอบถามได้ที่ 0895122317 นะครับผมนะครับอย่าลืมนะครับผมหรือ กด Subscribe นะครับผมนะอย่าลืมก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับผู้ที่มีทางออกนะผมไม่มีทางออกนะครับบางทีก็มาดูดวงนะครับบางทีหงุดหงิดมากมาต่อคิวดูดวงกับอาจารย์โต้ยก็นานเสียเหลือเกินนะครับก็หวังใจอย่างยิ่งว่าดวงนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันที่ 28 นะครับผมอาจารย์โต้ยหมอดูนักบุญสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุข มีความสุขกับปีใหม่ไทยมีความสุขตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ